สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูหน่อยกันอีกครั้งนะคะ ในกิจกรรม Enrichment วิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะเด็กๆ อีกเช่นเคยค่ะ คุณครูหน่อยก็มีคำถามกระตุ้นความคิดมาให้เด็กๆ ได้ฝึกทักษะกันด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามกระตุ้นความคิดกันก่อนเลยค่ะ ในคำถามกระตุ้นความคิดนะคะครูหน่อยจะมีภาพให้เด็กๆ ทั้งสองภาพค่ะ แล้วให้เด็กสังเกตนะคะว่าภาพทั้งสองภาพมีจุดต่างกันทั้งหมดกี่จุด ครูหน่อยจะจับเวลาด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าสองภาพนี้มีจุดต่างกันทั้งหมดกี่จุด ครูหน่อยจะให้เวลาเด็กๆคิดสามวินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ เฉลยนะคะ ข้อที่หนึ่งมีจุดต่างกันทั้งหมดสองจุดก็คือรอยใต้ตาและสีของโบนั่นเองค่ะ เรามาต่อข้อที่สองกันเลยค่ะเด็กๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพทั้งสองภาพนะคะ และหาจุดที่ต่างกัน สามวินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ มีจุดต่างกันทั้งหมดสองจุดก็คือ ควันที่ลอยขึ้นมาและด้ามของร่มนั่นเองค่ะ เรามาต่อข้อที่สามเลยนะคะเด็กๆ เริ่มเลยค่ะ ครูหน่อยให้เวลาสามวินาทีเหมือนเดิมค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยข้อที่สามมีจุดต่างกันทั้งหมดสองจุดนะคะ ก็คือขนาดของคิ้วแล้วก็สีของรองเท้านั่นเอง เด็กๆเจอจุดเดียวกับครูหน่อยไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่สี่ ดูสิคะว่ามีจุดต่างกันทั้งหมดกี่จุด หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เฉลยนะคะ มีจุดต่างกันทั้งหมดสองจุดค่ะ ก็คือหัวใจที่อยู่ในตาสีขาวค่ะ และรอยตรงโคนลิ้นนะคะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนครูหน่อยไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆ ลองสังเกตดีๆนะคะ ว่ามีจุดต่างกันทั้งหมดกี่จุด เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยข้อที่ห้านะคะ มีจุดต่างกันทั้งหมดสองจุดนั่นเอง ก็คือจุดสีขาวที่อยู่ในตาสีดำด้านซ้ายมือ แล้วก็รอยของน้ำที่อยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากคำถามกระตุ้นความคิด เด็กๆ ได้ฝึกทักษะในการสังเกตเพื่อหาคำตอบใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆ ตอบถูกทุกข้อไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายวัตถุบนท้องฟ้าเวลากลางวันและกลางคืนได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบท้องฟ้าเวลากลางวันและท้องฟ้าเวลากลางคืนได้ สาม เพื่อให้นักเรียนนำความรู้และทักษะการบูรณาการเชื่อมโยงความคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์
เมื่อเด็กๆเข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
จากภาพซ้ายและภาพขวาเด็กๆทราบไหมคะว่าภาพใดเป็นตอนกลางวันและภาพใดเป็นตอนกลางคืน เพราะเหตุใดคะ ลองคิดสิคะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพซ้ายมือคือภาพเวลากลางวันและภาพขวามือเป็นภาพเวลากลางคืน เพราะอะไรคะเด็กๆ ก็เพราะว่าเวลากลางวันจะมีแสงสว่าง แต่เวลากลางคืนจะมืดนั่นเองค่ะ ช่วงเวลากลางวันคือช่วงที่มีแสงของดวงอาทิตย์ หรือช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ได้ฉายแสงลงมายังบริเวณโลก จนกระทั่งถึงเวลาที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ช่วงเวลากลางคืนคือช่วงเวลาที่ไม่มีแสงของดวงอาทิตย์ หรือช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจนถึงดวงอาทิตย์ขึ้นของวันใหม่
แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าในหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงคะ ใช่แล้วค่ะ ในหนึ่งวันของเราจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยแบ่งช่วงเวลากลางวันมี สิบสอง ชั่วโมง และช่วงเวลากลางคืนมี สิบสอง ชั่วโมง รวมแล้วในหนึ่งวันจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
แต่เอ บนท้องฟ้าเวลากลางวันและกลางคืน เด็กๆเคยพบเห็นดาวอะไรบ้างคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าดาวคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ดาวคือสิ่งที่เห็นเป็นดวง มีแสงเห็นได้บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ
เมื่อเราตื่นนอนตอนเช้าจะมองเห็นแสงสว่างที่ขอบฟ้า เมื่อเวลาผ่านไปแสงสว่างนั้นก็จะสว่างมากขึ้น และมีดวงไฟกลมดวงใหญ่ลอยขึ้นพ้นขอบฟ้า เราเรียกดวงไฟนี้ว่า ดวงอาทิตย์
ดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าเวลากลางวันก็คือ ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นดาวที่มีรูปร่างทรงกลม มีขนาดใหญ่กว่าโลก ดวงอาทิตย์มีแสงสว่างจ้า และมีพลังงานความร้อนและแสงสว่าง ทำให้บนดวงอาทิตย์ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปในตอนเย็น แสงสว่างหายไปในยามค่ำคืน เราจะมองเห็นสิ่งหนึ่งบนท้องฟ้าส่องแสงสว่างสีเหลืองนวล เราเรียกสิ่งนี้ว่า ดวงจันทร์ ดวงจันทร์จะมีลักษณะเป็นดาวที่มีรูปร่างทรงกลม มีขนาดเล็กกว่าโลก เป็นดาวบริวารของโลก และไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ทำไมเราถึงมองเห็นดวงจันทร์ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ก็เพราะว่า แสงของดวงอาทิตย์ส่องไปกระทบดวงจันทร์และสะท้อนกลับมายังโลกนั่นเอง เราถึงมองเห็นดวงจันทร์ได้ และในยามค่ำคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งและไม่มีเมฆ นอกจากจะมองเห็นดวงจันทร์ เรายังมองเห็นดวงไฟเล็กๆอยู่บนท้องฟ้า บางดวงมีแสงระยิบระยับ บางดวงมีแสงหยุดนิ่ง เราเรียกดวงไฟเล็กๆเหล่านี้ว่า ดวงดาว
ดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนก็คือ ดวงจันทร์และดวงดาว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาวบนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนไปแล้ว เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรม Enrichment ค้นฟ้าคว้าดาวกันเลยค่ะ โดยให้เด็กๆศึกษาสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ
สถานการณ์ ออมสินได้ไปเที่ยวม่อนแจ่มเป็นเวลาสองวันในระหว่างที่ไปเที่ยว ออมสินได้ทำการสังเกตท้องฟ้าเวลากลางวันและท้องฟ้าในเวลากลางคืน ก็พบว่าท้องฟ้าเวลากลางวัน สว่างทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจน เมื่อมองไปบนท้องฟ้าจะพบดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ และสัตว์ที่หากินเวลากลางวันบินไปมา เช่น นก เมื่อออมสินสังเกตท้องฟ้าเวลากลางคืน พบว่าท้องฟ้ามืด ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆไม่ชัดเจน และเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าจะพบดวงจันทร์ ดวงดาว และสัตว์ที่หากินกลางคืนบินไปบินมา เช่น ค้างคาว จากสถานการณ์นะคะ ข้อที่หนึ่ง เมื่อเด็กๆอ่านสถานการณ์แล้ว ออมสินพบอะไรบ้างที่เป็นดาว ให้เด็กๆติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าสิ่งที่เป็นดาวนะคะ และอย่าลืมนับด้วยนะคะว่าพบดาวทั้งหมดกี่ชนิด ข้อที่สอง จากสถานการณ์ให้นักเรียนนะคะนำข้อมูลของออมสินนะคะมาเปรียบเทียบความแตกต่างของท้องฟ้าเวลากลางวันและท้องฟ้าเวลากลางคืนลงในตารางนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ เด็กๆจะต้องนำข้อมูลของออมสินที่ออมสินเขาได้สังเกตท้องฟ้าเวลากลางวันและกลางคืนนำมาเปรียบเทียบลงในตารางนี้นะคะจากข้อมูลที่ออมสินเขาสังเกตมา เช่น ท้องฟ้าเวลากลางวัน สว่าง ท้องฟ้าเวลากลางคืน มืด และยังมีข้อมูลอื่นๆอีกนะคะ ให้เด็กๆไปดูในสถานการณ์แล้วนำมาเปรียบเทียบลงในตารางนี้นะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ ลองทำดูนะ
ข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับดาวต่างๆ โดยระบุชื่อดาวที่สนใจ และบอกเหตุผลที่สนใจ หรือลักษณะพิเศษของดาวดวงนี้ พร้อมทั้งวาดภาพดาวที่สนใจมาหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง ครูหน่อยก็ได้ไปสืบค้นเกี่ยวกับดาวต่างๆมานะคะ โดยครูหน่อยสนใจดาวเสาร์ค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์มีวงแหวนขนาดใหญ่ที่ประกอบขึ้นจากก้อนหินที่มีน้ำแข็งปะปนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองไปสืบค้นกันดูนะคะ
ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นักเรียนได้ใช้ทักษะต่างๆในการบูรณาการซึ่งมีทักษะใดบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เอส วิทยาศาสตร์ นักเรียนใช้ความรู้และทักษะอะไรบ้างในกิจกรรมนี้ ที เทคโนโลยี นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีใดบ้างในการทำกิจกรรมนี้ อี วิศวกรรมศาสตร์ นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการและความรู้อย่างไรในกิจกรรมนี้ เอ็ม คณิตศาสตร์ นักเรียนใช้ความรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องใดในกิจกรรมนี้
ข้อที่สี่ จากการปฏิบัติกิจกรรมแบบบูรณาการผ่านการทำกิจกรรมที่ผ่านมา นักเรียนใช้ความรู้และทักษะต่างๆในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างไรให้นักเรียนเติมตัวอักษร S วิทยาศาสตร์ T เทคโนโลยี E วิศวกรรมศาสตร์ และ M คณิตศาสตร์ให้ถูกต้องนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆจากกิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันไปบ้างคะเดี๋ยวเราไปช่วยกันสรุปเลยค่ะ
จากกิจกรรมในวันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปเลยนะคะเด็กๆ ท้องฟ้าของเราแบ่งเป็นกี่ช่วงเวลาคะ สองช่วงเวลาเก่งมากค่ะ นั่นก็คือท้องฟ้าเวลากลางวันและท้องฟ้าเวลากลางคืน และท้องฟ้าเวลากลางวันกลางคืนต่างกันอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ท้องฟ้าเวลากลางวันจะสว่าง เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน แต่ท้องฟ้าเวลากลางคืนจะมืด มองเห็นสิ่งต่างๆไม่ชัดเจน และเมื่อเราแหงนมองบนท้องฟ้าในตอนกลางวัน เราก็จะมองเห็นก้อนเมฆและดวงอาทิตย์ แต่เมื่อแหงนมองท้องฟ้าเวลากลางคืน เราก็จะมองเห็นเมฆไม่ชัดเจน และเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาว
และนอกจากนี้ในเวลากลางวัน อาจจะสังเกตเห็นดวงจันทร์และดวงดาวในบางวันและบางเวลาก็ได้นะคะเด็กๆ
จากกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ครูหน่อยแนบไว้ให้ หรือใบสรุปความรู้ รหัส สองห้าเก้า เรื่องค้นฟ้าคว้าดาวได้เลยนะคะ และเมื่อเด็กๆทำใบกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายภาพใบกิจกรรมและส่งลงในแพลตฟอร์มของโรงเรียน ตามวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมของครูหน่อยในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูหน่อยเชื่อว่าเด็กๆหลายคนทำได้แน่นอนนะคะ และอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วเจอกับครูหน่อยได้ใหม่ในกิจกรรม Enrichment ครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ